ว่าจะ ไปดูจุดลงดินครับมาแล้ว มาไวมาก มาชมกันต่อครับผม อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน เดก้าสุดหล่ออินตานกันยาง ฮีโน่สุดหล่อโดมิเนเตอร์500คันนี้เครื่องเสียงจัดเต็ม คันนั้นท่อลั่นจัดเต็ม โอ้โหแต่ละคัน สนุกไปกับเสียงเพลงครับ เพลิดเพลิน
ครับ
โอ้นี่ก็บึ้มบึ้มเหมือนกันนะครับ
ฮะ
เสียงเพลง
อ๋อ
เจ๊ไปไหนเนี่ย โอ้เจ๊ยังอยู่ เจ๊นึกว่าขับคันขาว
มาทำไม
นึกว่าขับคันขาว
มีคนมาขับแล้ว
อ๋อ
ขอติ๊กเกอร์เนี่ย
ติ๊กเกอร์เบิดแล้วหมดแล้วรอบนี้
ไอ้ที่มีรถมาแล่นร่วมเขาให้ขอไว้ให้
อ๋อ รอบหน้ารอบหน้า ว่าจะลองออกแบบใหม่ดู
ฮะ
ว่าจะลองออกแบบใหม่ดูว่ามันจะสวยหรือเปล่า พูดนี่ต่อบ่
เกือบติดแล้วมองหัน มองไอ้ รอติดร้านยาง
เจ๊
มันเป็นดินน่วมไหม
เจ๊
แม่น
เดี๋ยวติดตามไป
อย่าง
อะไร
ขอวะ
อะไรเจ๊ ฮะ
เขาติดทางแบบ
อะไรนะ
โมไอ้ขอทิป ค่าตังไอ้ถังดับเพลิง
อ๋อได้ โอ้เจอผู้สาวครับสับสามชาใหญ่เลยครับเสียพลของเรา เจอผู้สาวครับ เสียงหวอหวานหวาน นี่เป็นเสียงหวอหวานหวานครับ เสียงหวอเสียงแต่ เมื่อกี้สับสามชาใส่สาวครับเสียบนนานๆจะมีสาวขับผ่านที แต่ว่าฝุ่นนี่ครับตอนนี้ ฝุ่นนี่เยอะเลย เดี๋ยวดูสองคันนี้ใส่ดินเสร็จเราจะ ไปเจอกันที่ จุดลงดินเลยนะครับ สำหรับทีมงานอินตานการยางครับ วันนี้ก็ทำการแสดงอยู่ ที่บ้านหนองพิมานใต้ครับ สี่แยกทางพาดชุมพลบุรีสุรินทร์ มาแล้วเจ้าสุดหล่อ ท่อนี้ดังลั่นเลยคันนี้ แหมชอบแต่เครื่องเสียงนี่แหละครับ ไปแล้ว คันหนึ่งออกคันหนึ่งเข้า ฝุ่นจุกตูด บ่อดินอยู่ท้าย หมู่บ้านนะครับบ้านกระเบื้องน้อย ตำบลกระเบื้อง อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ พี่โกเปโก้ของเรา ตั้งลำใหม่ เสียงโบหอนเพราะมาก โอ้โหฝุ่นท่วม น้ำหมอก ยังกับน้ำหมอกตอนสายๆเลย ฝุ่นตลบครับ ดินแห้ง โอ้ท่วมรถหมดแล้วครับ ฝุ่นท่วมรถหมดแล้ว อย่าว่าแต่ท่วมรถเลยท่วมผมเหมือนกันแหละ เอามองไม่เห็นที่ขุดแล้วครับ พี่คนขับบอกโอ้มองไม่เห็นที่จะขุดแล้ว ฝุ่น ฝุ่น <laughs> เอาแต่ <laughs> เสียนิกโชว์สวิกแต่ครับ ใช้สายไฟสองเส้นแตะกัน <laughs> สวิกใหม่ โอ้โห ฝุ่นไหลไปเกาะน้องพารวยผมหมดแล้ว จอดอยู่ใต้ฝุ่นใต้ลมพอดี อ้าวเต็มแล้วครับผม ไปละ เดี๋ยวจะตามไปครับ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ